ถามว่าซื้อของที่ไหนที่อเมริกาได้ราคาดี นี่บอกเลยว่าที่ต้องซื้อที่โอเรกอนค่ะ เพราะว่าเขาจะ tax 0%ไม่เสียค่าภาษีค่ะ ใครที่อยู่ดูแมนนี่อยู่นะตอนนี้ถ้าอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่โซนโอเรกอนนะคะ ก็สามารถไปรับหิ้วสินค้าซื้อของให้ลูกค้านะคะ เพราะว่ามันจะไม่เสียค่า tax แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องหาชิปปิ้งที่อยู่ในโอเรกอนด้วยกันเนาะ เพราะว่าเราจะได้ส่งของไปให้เขาอะไม่ได้เสียค่าไปรษณีย์แพงมากเลยเนี่ย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่โอเรกอนแล้วเราส่งไปแคลิฟอร์เนีย ส่งไปลาสเวกัสเนี่ย ราคาต้นทุนของค่าส่งมันก็จะสูงขึ้นเนาะ ฉะนั้นใครอยู่ที่โอเรกอนอยู่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ ก็ไปช้อปปิ้งแทนลูกค้าได้เลย ไม่ต้องเสียค่าภาษีนะคะ 0% นะคะ ทุกคน เราก็จะได้ในราคาที่ดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บางอย่างที่สามารถซื้อออนไลน์ได้ ที่เขาอนุญาตให้ใส่ที่อยู่ของชิปปิ้งที่ใส่ที่อยู่ของโกดังนะคะ ที่อยู่ของโกดังที่อยู่โอเรกอนเนี่ย มันก็จะดีมากนะคะ เพราะว่า tax มันจะ 0% ทุกคน ดีมาก ฉะนั้นเราก็จะได้ของในราคาที่ถูกลงนะคะ โอเค ใครสินค้าที่แบบ tax ฟรี ไม่เสียค่า tax ก็ต้องซื้อที่โอเรกอนนะคะ ทุกคนช้อปปิ้งที่โอเรกอน ดีมาก โอเค บ๊ายบาย